ครับหากท่านมีปาล์มหลายอายุหลายพื้นที่หลายสายพันธุ์จัดการยังไงให้ได้ผลผลิตดีคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่หนุ่มสวัสดีครับพี่หนุ่มสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บอลครับ เจอกันอีกครั้งนะครับผมวัฒนชัยชุมศรีหรือว่าหนุ่มนาครนะครับแล้วก็พี่บอลครับ
ครับ ครับ ครับผมบอลสังคลักษณ์ชัยนรงค์นะครับดูในส่วนของแปลงสวนบริษัทอาดีเกษตรพัฒนาสาขาสตูลนะครับผม
ครับพี่บอลดูที่นี่กี่ไร่ได้พี่บอล
ใช่ครับ รวมๆแล้วทั้งหมดมีประมาณ 1,800 ไร่ครับหรือ 2,000 ไร่ประมาณนะครับ
พัน ประมาณ 2,000 ไร่เนาะ
ใช่ครับผม
แล้วก็เห็นบอกว่ามีตั้งหลายอายุ
ใช่ครับที่นี่จะมี 2,000 ไร่นะครับเรามีปาล์มตั้งแต่เพิ่งปลูกนะครับจนไปถึงปาล์ม กำลัง replant อยู่เพื่อรอปลูกใหม่
Replant คืออะไรพี่
replant คือการล้มปาล์มเพื่อปลูกทดแทน
ปลูกใหม่
ครับผม
ครับผมแล้วพี่บอลปวดหัวไหมครับแปลงก็กระจายกัน
ใช่ครับ
พื้นที่ก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันครับ
ดินไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันครับ
อายุก็คนละอายุกัน
ใช่ครับผม
พี่บอลจัดการยังไงครับมีเคล็ดลับอะไรเวลาพิจารณามีประมาณกี่เรื่องหลักๆครับ
หลักๆผมขออนุญาตแบ่งหัวข้อหลักเป็น4เรื่อง
ครับ
นะครับหนึ่งคือการเตรียมแปลงดีมีชัยไปกว่าครึ่งเรื่องดิน
ครับดิน
นะตัวดิน
ตรวจดินเราได้ตรวจดินก่อนเลยเนาะ
นะครับ ใช่ครับตัวดินส่งดินวิเคราะห์
โอเค วิเคราะห์เพื่อหา
นะครับเพื่อหา pH ดินเป็นหลัก
pH ก็คือค่าเป็นกรดเป็นด่างของดิน
ใช่ครับ
โอเคมันดียังไงพี่สำคัญยังไงค่าเป็นกรดเป็นด่างเนี่ย
ค่าเป็นกรดเป็นด่างนะครับก็จะส่งผลในเรื่องของปุ๋ยการ กินปุ๋ย
ครับ
ของต้นปาล์ม
ครับ
นะครับถ้า pH ยิ่งต่ำนะครับปาล์มจะกินปุ๋ยได้น้อยลง นะครับเหมือนพี่นะครับ
เอาง่ายๆคือถ้า
ครับ
pH มันต่ำกว่า 5.5 กินปุ๋ยก็ได้น้อยลงปุ๋ยใส่1กิโลอาจจะกินได้ประมาณครึ่งกิโลแต่ถ้าเราได้
ครับ ใช่ครับ
6.5 5.5 ถึง 6.5 มันอาจจะกินได้เกือบ 100%
100% ใช่ครับซึ่ง
แต่อยู่กับความชื้นเนาะ
ใช่ครับ
เราก็เลยต้องปรับปรุงดิน
ใช่ครับปรับปรุงดิน
ปรับปรุง pH นั่นแหละปรับปรุงโครงสร้างดินเพื่อให้
ใช่
พืชที่เราปลูกหรือปาล์มเนี่ยพร้อมในการเติบโตและกินปุ๋ยเต็มที่
ใช่ครับ
ถูกไหมครับเพราะงั้นเรื่อง pH สำคัญ
ซึ่งสามารถนำชุดดินนะครับไปส่งตรวจได้ที่กรมพัฒนาที่ดินใกล้บ้านท่านนะครับจะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
ครับ ครับ โอเคครับ
สองเรื่องของพยากรณ์อากาศ
พยากรณ์อากาศครับเกี่ยวข้องยังไงครับพยากรณ์อากาศ
ก็จะต่อเนื่องกับการจัดการแปลงในเรื่องของการใส่ปุ๋ยเป็นหลักเลย
ครับเรื่องของการจัดการแรงงานด้วยไหม
จัดการงานด้วยครับ
เพราะว่าถ้ามันฝนตกหนักๆการใช้แรงงานการใช้เครื่องมือ
ใช่ครับ
การใช้เครื่องจักรเนาะให้มัน
เราจะฉีดยาก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไปแล้วฝนตก
ไม่ได้
ปุ๋ยหายไปกับน้ำ
งั้นต้องดูพยากรณ์อากาศ
นะครับ พยากรณ์อากาศผมก็รวมไปถึงเรื่องของปริมาณน้ำฝนเป็นหลักด้วย
ครับ
ซึ่งไอ้ตัวนี้ทางอาดีเราก็มาใช้ข้อมูลตัวนี้ครับเป็น ประกอบด้วยเหมือนกันในการประมาณการผลผลิตของปีถัดไปเหมือนปีนี้ถ้าฝนตกนะครับเยอะ
ครับ
ปีนี้ผลผลิตดี
ครับ
ปีหน้าก็คาดว่าผลผลิตดีตาม
ดีตามไปหลายคนถามว่าเอ๊ะมันสำคัญยังไงเรื่องฝนเพราะการใส่ปุ๋ยต้องใช้ความชื้น
เช่นเดียวกัน ใช่ครับ
เพราะเราไม่ได้มีระบบน้ำ
ใช่ครับ
พอเรามีระบบน้ำสิ่งเดียวทำให้ปุ๋ยละลายได้พืชกินเข้าไปได้คือ น้ำฝน
ใช่ครับ
เป็นตัวพาตัวละลายเข้าไปครับและข้อ3นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ สามเรื่องของอายุปาล์ม
อายุปาล์ม
ครับผม
อายุปาล์มมันเกี่ยวข้องยังไงครับ
แยกแปลงก่อนครับพี่หนุ่มเหมือนว่าของท่านมีหลายอายุนะครับ
ครับ
ใช้อายุเป็นเกณฑ์ก่อนเลยนะครับว่าไอ้ตัวเนี้ยเพิ่งปลูกนะครับเราอาจจะตีเป็นแปลงที่1นะครับ
อืม ครับ
ไอ้รุ่นนี้เพิ่งปลูกถัดมาเราก็ตีเป็นแปลงที่2หรือถ้าพื้นที่ข้างเคียงกันนะครับเราดูแล้วว่าผลผลิตแตกต่างกัน
ครับ
ถึงจะเป็นปาล์มอายุเดียวกัน
ครับ
นะครับเราก็จะเป็นแปลงที่2และแปลงที่3 โดยเฉพาะแปลงนี้นะครับจริงๆแล้วแปลงนี้ครับคือแปลงหนึ่งนะครับแต่แปลงหนึ่งผมนะครับสังเกตว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่นะครับมันก็ยังต่างกันอีก
อ๋อ ครับ
นะครับผมเลยก็ต้องซอยแปลงนี้ครับเป็น4โซนอีก
อ๋อแป๊ก
ผมเลยมาลองวิเคราะห์ดูครับว่า ไอ้แปลงหนึ่งนะครับที่ผมสังเกตนะครับ
ครับ
มันผลผลิตมันจะเหวี่ยงกันอยู่ก็เลยทำการทดลองมานิดถึงการเก็บข้อมูลครับแยกโซนอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะนำข้อมูลนะครับมาวิเคราะห์เจาะจงแปลงนี้อีกว่าตรงไหนที่ผลผลิตมันน้อยอยู่เราก็จะนำข้อมูลตัวนั้นครับไปปรับปรุงแปลงต่อไปเพื่อให้ผลผลิตมันสม่ำเสมอกันทั้งแปลง
อ๋อ ครับ ครับ อืม ครับ
นะครับ
คือก็ใช้ทั้ง1แหละอายุ
ใช่ครับ
2พื้นที่
พื้นที่
3ผลผลิตมาเกี่ยวข้องอีก
ผลผลิต ใช่
ยิ่งละเอียดยิ่งดี
ใช่ครับ
ยิ่งเราระบุได้ว่าต่อให้พันธุ์เดียวกันอยู่ในแปลงปลูกพร้อมกันถ้าพื้นที่แล้วได้ผลผลิตไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
พี่บอลก็จะแยกออกมาเพื่อจะดูแล
ใช่ครับ พอเรามีข้อมูลพวกนี้มาประกอบนะครับเราก็สามารถที่จะนำข้อมูลนะครับมาวางแผนการจัดการของปีถัดไปได้
ครับแล้วก็ข้อ4นะครับพี่บอลครับ
ข้อ4ก็จำนวนต้นครับ
เราไม่คิดเป็นจำนวนไร่เนาะ
นะครับ ใช่ครับ
ของเราเพราะจำนวนไร่แต่ละคนปลูกไม่เท่ากันอีก
ใช่ครับ
บางคนก็ปลูกแบบ8คูณ8 9คูณ9 10คูณ10 11 11แล้วแต่คนเพราะงั้น วิธีการให้ชัวร์ๆเราไม่คิดเป็นไร่เรานับจำนวนต้นเลย
ถ้าเรารู้จำนวนต้นที่แน่นอนนะครับ
ครับ
เราก็ทราบว่าปริมาณปุ๋ยที่เราจะซื้อครับ
ครับ
มาใช้ครับปริมาณเท่าไหร่เราจะได้ไม่ซื้อปุ๋ยเยอะหรือน้อยเกินไป
ครับแล้วก็เรื่องของการใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ย
วางแผนการใช้แรงงาน
ใช่ครับ
วางแผนการใช้เครื่องจักร
ใช่ครับ
เห็นไหมเราจะรู้หมดเลยว่าต้องใช้รถกี่คันใช้คนกี่คนปาล์มเล็กปาล์มใหญ่ยังไงเมื่อเราได้ข้อมูลทั้งหมดมารวมกันทั้ง 4ประการแล้วสุดท้ายก็มาเกี่ยวข้องกับการทำงบประมาณเพื่อการจัดการนี่แหละเนาะ
ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ใช่ครับ
ก็มีหลักๆก็เรื่องของค่าปุ๋ยเป็นหลักเลยเนาะค่าแรง
ครับ ค่าแรง
ค่าเครื่องจักร
ใช่ครับ
ค่าบริหารอื่นๆ
ใช่ครับ
พี่บอลบริหารแบบไหนครับ
ทุกอย่างนะครับผมจะนำข้อมูลที่เราเก็บไว้ทั้งหมดนะครับ
ครับ
มาประมวลครับ แล้วก็วิเคราะห์ว่า ปีหน้าเราจะทำอะไรเพื่อที่จะทำให้ผลผลิตโดดียิ่งขึ้น นะครับไม่ว่า
ครับ
pH ดินนะครับปริมาณธาตุอาหารที่เราใส่ผลผลิตนะครับที่ออกไปจากสวน
อ๋อ ผลผลิตเยอะใส่เยอะเพิ่มขึ้น
ผลผลิตเยอะก็ใส่เยอะประมาณ 20% ของผลผลิตที่สูญเสียไปครับ
อ๋อผมเข้าใจผิดอย่างนั้นนะผมเข้าใจผิดว่าเอาถ้าผลผลิตดีแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรมันเพิ่ม
ไม่ครับก็ผมได้มาบอกปุ๋ยที่เราให้ปาล์มไปนะครับมันจะไปอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ1จะอยู่ในลำต้น
อ๋อลำต้นครับ
นะครับ 2นะครับจะอยู่ในทลายหลักๆเลย
ผลผลิต
ใช่ครับอยู่ในทลาย
ทลาย ครับ
ซึ่งไอตัวที่ออกไปจากสวนคือตัวไหนนะครับก็คือตัวทลาย
ครับ
นะครับในเมื่อทลายออกไปจากสวนเยอะนะครับก็หมายความว่าปริมาณธาตุอาหารที่ออกจากสวนไปก็เยอะ นะครับอีกตัวหนึ่งมันก็จะสมอยู่ในทางใบใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ทางใบส่วนใหญ่แล้วเราก็จะมากองไว้ในสวนนะครับ
ครับ
อนาคตมันก็จะให้ปุ๋ยเราอีก นะครับ
ครับ ก็แสดงว่าเราก็จัดการโอ้ สถิติสำคัญ
สถิติสำคัญครับผม
การจดบันทึกสำคัญ
ใช่ครับ
ยิ่งเราแบ่งแปลงได้มากเท่าไหร่ยิ่งดี
ใช่ครับ
ครับทั้งหมดนี่จะเกิดไม่ได้เลยครับพี่บอลถ้าเราไม่มีการ จดบันทึกนะพี่บอลนะ
จดบันทึกใช่ครับ
พี่บอลจดบันทึกอะไรบ้างในส่วนเรา
ใช่ครับก็หลักๆเลยนะครับก็จะมีเรื่องสถิติทลายแต่ละเดือนนะปริมาณปุ๋ยนะครับจำนวนปุ๋ยที่ใส่เข้าไปเพื่อที่จะนำข้อมูลหลักๆตัวนี้ครับมาวิเคราะห์ผลผลิตการวิเคราะห์ผลผลิตนะครับมาจากอะไรคือการจากการจดบันทึกผลผลิตแต่ละครั้ง
ครับ ครับ
นะครับแยกรายแปลง
เป้าหมายของบริษัทนะครับ 2,000 ไร่ที่พี่ดูอยู่เนี่ย
ครับ
เขาต้องการเป้าหมาย ยังไงครับ
ถ้าเกิด 2,000 ไร่นะครับแล้วก็เฉลี่ยทุกช่วงอายุนะครับเราจะตั้งไว้อยู่ประมาณ4
ครับ
ตัน 5ต่อไร่ต่อปี
อ๋อก็คือ
นะครับ
ทำไมที่นครนายกปราจีนผมรู้ก็ตั้งไป6 ตันเลยทำไมที่นี่ตั้งถึง4 ตัน 5
เนื่องจาก2ประเด็นหลักๆเลยนะครับก็คือ1เรามีปาล์มหลายอายุนะครับซึ่งแต่ละปีเนี่ยแต่ละอายุเนี่ยมันก็ให้ผลผลิตแต่ละปีต่างกันนะครับ
ครับ ครับ
2นะครับสตูลเราไม่ได้ระบบน้ำ
อ๋อมีระบบน้ำเลย
นะครับเราใช้ฟ้าฝนเป็นหลัก
เพราะที่นู่นเขาจะมีระบบให้น้ำในร่อง
ในร่องครับใช่
เขาก็เลยสามารถอัปเกรดผลผลิตเขาขึ้นได้แต่ที่นี่เราตั้งไว้ที่
ใช่ครับแต่ 4 ตัน 5.5 ตันต่อไร่
ขั้นต่ำ 4.5 ตัน ต่อไร่ต่อปี
แต่ถ้าเราเจาะลึกนะครับ
ครับ
เจาะลึกลงไปตั้งแต่ปาล์มปลูกเพิ่งปลูกนะครับไปถึงจนถึงปาล์ม20 ปีตอนนี้นะครับสูงสุดเราตอนนี้เราได้จบปีนี้เราได้
ครับ
5.5 ตัน
ต่อแปลง
นะครับต่อแปลง
ก็คือมันจะมีแยกเป็นแปลงอยู่มันจะมีทั้งแปลงได้และไม่ได้แต่เราก็จะมีแบบแผนแล้วว่าไอ้แปลงที่ทำได้ยังไง
ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
สามารถ ติดตามเราได้4ช่องทางนะครับปัจจุบันก็คือช่อง
ครับ
YouTube ครับ RD เกษตรพัฒนา
ครับผม
แล้วเรื่องกล้าปั๊มน้ำมันไปที่ RD กล้าปาล์มพันธุ์ดี
RD กล้าปาล์มพันธุ์ดี
เรื่องการจัดการสวนให้มันดกให้มันดีนะครับเรื่องของปุ๋ยนะครับไปที่
ครับ
RD ปุ๋ยดีราคาถูกและน้องใหม่ตอนนี้เรามี
ครับ
TikTok ครับ RD เกษตรพัฒนาครับผม
ครับ